สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกับข่าวดีของชาวราศีพฤษภนะ ประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็มาดูกันว่าจะมีข่าวดีอะไรนะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะคะ ในเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้นะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ โอเค มาเริ่มดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายน สองห้าหกหก นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ มีไพ่สองดาบแล้วก็ The Moon นะ เรามองว่าตัวคุณค่ะในเดือนนี้นะ น่าจะเป็นอะไรที่ปล่อยวางเนาะ แล้วก็มีสติใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ กว่าในช่วงที่ผ่านมา เหมือนจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณต้องเลือกแล้วก็มีความลังเลใจอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข่าวดีของชาวราศีพฤษภนะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตใช้เป็นสำรับ Gold Foil Tarot นะ มาดูกันค่ะชาวราศีพฤษภข่าวดีของคุณนะ มีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมานะคะ หนึ่งไม้เท้านะจ๊ะ แล้วก็สองเหรียญนะ เรารู้สึกว่ามีเกณฑ์ในการที่จะต้องเลือกอะไรจริงๆ แต่มองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของช้อยในเรื่องของการงานด้วยนะ มีเกณฑ์ในการที่จะทำงานที่คุณตั้งเป้าหมายไว้อะค่ะ ได้สำเร็จหรือว่าได้งานที่คุณใฝ่ฝันไว้นะ ถ้าใครจะสมัครงานใหม่หรือว่าเล็งงานอะไรไว้เราว่ามีโอกาสที่จะได้สำเร็จได้งานอย่างที่ตั้งใจนะคะ อย่างที่ตัวเองชอบเนาะ คือคุณมีช้อยมีตัวเลือกเยอะมากๆเลย แต่คุณน่ะมีเป้าหมายเดียวในใจคุณนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะสำเร็จด้วย มาดูเพิ่มเติมกัน มีไพ่สองไม้เท้ามาอีกแล้ว confirm เลยนะว่าในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีช่องทางหรือมีลู่ทางอะไรใหม่ๆในการทำงานหาเงินมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ น่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ซึ่งเป็นการเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ โอเค มันขออนุญาตดูเพิ่มเติมนิดนึงว่า อ่า เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ว่าในเรื่องของการงานเนี่ยมีอะไรอยากบอกคุณอีก เราว่าน่าจะมีเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่ร่วมงานกันนะคะ ดีลงานกันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แม้ว่าจะมีช้อยมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ย เราว่าช่วงนี้คุณพิจารณาเป็นอย่างดีเนาะ ละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นนะคะ ใช้เวลาแล้วก็ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ การใช้อารมณ์น้อยลงมากๆในเดือนเมษายนนี้นะ ชาวพฤษภเหมือนจะมีความใจเย็นขึ้นเนาะ ดูตั้งแต่ Hierophant ที่ขึ้นมาในสำรับแรกแล้วอะนะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ มีอะไรอีกคะ เงินก็มาเนาะ การงานมาแล้วอะ หกไม้เท้ามา confirm อีกนะว่างานคุณที่คุณได้รับโปรเจกต์หรือว่าคุณทำในเดือนนี้มันมีโอกาสสำเร็จแบบสวยงามมากๆนะคะ King of Cups นะ เรามองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ บอส เจ้านายหรือใครที่ เอ่อ เป็นคนที่ดูแลคุณน่ะ คือคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณน่ะ เขาค่อนข้างให้ความเอ็นดูแล้วก็เห็นใจคุณนะคะ เห็นว่าคุณทำงานหนักมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา เหมือนจะมีในการ ให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะ รู้สึกว่าตัวคุณน่ะน่าจะได้มีการปรับในส่วนของการเงินมากขึ้นด้วยเนาะ มีความมั่นคงเกิดขึ้นได้อะค่ะ อาจจะมาจากผลของการทำโปรเจกต์นี้ หรือว่าในสถานการณ์ที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะ มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วย เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบมีความมั่งคั่งนะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เป็นอะไรที่อิสระมากๆเลย แล้วก็แฮปปี้สุดๆนะ การเงินการงานโดดเด่นมากๆเลย ชาวราศีพฤษภ ปังๆไปเลยนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ มีไพ่ Hierophant ตามมาอีกแล้วในสำหรับนี้ เรามองว่าปัญหาอะไรคุณก็ปล่อยวางจัดการได้ แม้ว่ามันจะทำให้คุณเดือดแค่ไหนก็เหอะ ความคิดมากวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวคุณรู้จักวิธีในการจัดการแก้ไขกับปัญหาต่างๆนะคะ มีแนวทางในการแก้ไขแถมยังสู้ไม่ถอยแบบนี้เนาะ มันมีโอกาสในการต่อยอดที่ดีมากๆเลยนะคะ ชาวพฤษภ คุณไปเอา energy ดีๆแบบนี้มาจากไหนเนี่ยแบบ โอ้โห ในเดือนเมษายนนี้คือน่าจะหลายหลายคนจะคนรอบข้างน่าจะรู้สึกว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยก็ได้นะ โอเค มาดูเพิ่มเติมกันเลยนะ มีไพ่แปดไม้เท้าด้วย ใครที่กำลังรอคอยงานใหม่ๆอยู่หรือเปล่าคะ สิ่งที่คุณทำมามันไม่เสียเปล่าแน่นอนจ้า เงินก้อนโบนัสหรือว่า เอ่อ เงินในการแบบที่คุณจะได้ค่าคอมหรืออะไรอย่างเงี้ยจากโปรเจกต์อะไรต่างๆ หรือว่าจากการขายอะไรเงี้ย เรามองว่ามาแน่ๆนะจ๊ะ หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็มี Judgment ขึ้นมา สิ่งที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้พยายามเหนื่อยมาก ไม่ทรยศคุณแน่นอนค่ะ มีข่าวดีในเรื่องราวของการงานให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแน่ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของโทรศัพท์ ข้อความหรืออะไรก็ตามอะ คือคุณจะเห็นในการแบบว่าเห็นเลยว่ามีการสื่อสารมา แล้วคุณจะได้ข่าวมาว่าแบบมันสำเร็จนะ อย่างที่คุณตั้งใจ แต่ใครที่รองานใหม่ๆนะ เราก็มองว่ามีโอกาสที่เขาจะโทรตามนะ โทรเรียกนะคะ ให้คุณเข้าไปสัมภาษณ์ หรือว่ามีโอกาสได้งานนั้นๆด้วยนะ โอเค แบบ ปังปุมากๆนะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ขอดูคำแนะนำจากไพ่เพิ่มเติมให้นะ มีไพ่สองเหรียญค่ะ มีไพ่เจ็ดเหรียญ แล้วก็มีสิบถ้วยนะ เดือนนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแหละ แต่ว่าอยากให้คุณใช้ความพยายามค่อยเป็นค่อยไปอดทนนะคะ รอคอยผลสำเร็จที่เกิดจากการที่คุณรดน้ำพรวนดินเก็บเกี่ยว เอ่อ พยายามที่จะดูแลมาก่อนหน้านี้นะ แล้วเป็นช่วงเวลาในเดือนเมษายนเนี่ยที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลของความสำเร็จนะคะ โอเค เรามาดูที่ Oracle Card กัน ดีจนแบบ ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงนะจ๊ะ Grey นะคะ Sundays แล้วมีอะไรอีกจ๊ะ Lighthouse นะคะ โอเค ชาวราศีพฤษภตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพมากๆนะคะ อยากให้คุณเนี่ยทำอะไรในเดือนเมษายนเนี่ยนึกถึงตัวเองเป็นสำคัญด้วยนะ นึกถึงความรู้สึก แล้วก็อย่าสงสัยในศักยภาพหรือว่าอย่าสงสัยในแบบคุณค่าของตัวเองด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ย อะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันจบไปแล้ว โปรเจกต์นี้มันปิดไปแล้ว หรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้อะ มันมีโอกาสที่จะ วนกลับมาหรือว่ามันมีโอกาสในการที่เริ่มต้นใหม่ๆได้เสมอนะคะ อยากให้คุณนึกถึงตัวเองเป็นสำคัญนะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขออวยพรนะชาวราศีพฤษภนะคะ มีความโชคดีได้รับข่าวดีตลอดเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็ตลอดเดือนเมษาตลอดปีตลอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ